สวัสดีครับท่าน ผู้ชมทุกท่านนะครับ วันนี้ผมนะครับ ก็ได้มาตัดต้นขี้เหล็กนะครับ นี่ครับ ต้นขี้เหล็กต้นนี้ก็ปลูกประมาณ สามสี่ ปีนะครับ ก็พอที่จะ ตัดแต่งกิ่งบ้างนะครับ ตัดแต่ง กิ่งแขนงนะครับ อะไรต้นนี้มันมีอยู่สามแขนงสามกิ่ง ตามต้นนะครับ เราก็ตัดให้เหลือต้นเดียวนะครับ สามสี่ ปีนะครับ ต้นขี้เหล็กก็ใช้ประโยชน์ได้นะครับโตเร็วมากครับเนี่ยครับ อันนี้ก็ใช้ประโยชน์อย่างไรนะครับ คงจะนำไปเป็นฟืนเป็นถ่านต่อไปนะครับ ต้นขี้เหล็กของเรานะครับ ปลูกไม่กี่ปีก็ได้ใช้ประโยชน์แล้วนะครับ ต้นขี้เหล็กนะครับ ที่จริงต้นขี้เหล็กก็ได้ใช้ประโยชน์ตั้งแต่ตอนไหน ตั้งแต่ปลูกนะครับ ไม่กี่ปีหนึ่งปีก็ได้ใช้ประโยชน์ครับ เด็ดยอดเด็ด อะไรไป ทำแกงได้นะครับ ไปต้มไปแกงได้ นะครับ เป็นแกงขี้เหล็กนะครับ ยอดขี้เหล็กนะครับ ปลูกแค่ปีเดียวก็ได้ใช้ประโยชน์ทันทีนะครับสำหรับต้นขี้เหล็กนะครับ เป็นไม้ยืนต้นที่น่าปลูกมากครับ โตเร็ว โตเร็วจริงๆครับ นะครับ ปลูกไม่กี่ปีก็ได้ใช้ประโยชน์ แต่ถ้าจะใช้ยอดต้ม แกงขี้เหล็กนะครับไม่ใช่ต้มแกงขี้เหล็กก็ ปีเดียวก็ได้ แกงขี้เหล็กนะครับ สำหรับลำต้นนั้นนะครับ ก็ไม่กี่ ปีนะครับ สามสี่ ปีนะครับ ก็ใช้ประโยชน์นะครับ มาเผาถ่านนะครับ เพราะว่าอะไรนะครับ อันนี้คือ ต้นขี้เหล็กต้นนี้ก็มีสามต้นนะครับนะมันแตกแขนงแตก กิ่งก้านสาขาเป็นสามต้นครับ ผมก็ตัดไปสองต้นเหลือไว้หนึ่งต้นนะครับ นี่นะครับ สวยงามมากลำต้นตรงดีนะครับ เพราะผมปลูกทีๆอยู่นะครับ ห่างกันแค่หนึ่งเมตรนะครับ อันนี้ก็ขี้เหล็กนะครับ สลับกับยางนานะครับ ต้นยางนานี่ครับต้นไอ้ต้น สลับกับยางนาประดู่อันนี้ต้นประดู่นะครับ อ่า แล้วก็ขี้เหล็กนะครับ อันนี้ก็ลำตรงสวยงามนะครับขี้เหล็กแล้วก็ยางนานะครับ สลับกันแบบนี้นะครับ ก็บางต้นก็สวยงามครับ ต้นตรงนะครับ เราก็เก็บไว้นะครับ สำหรับต้นที่แตกแขนงแบบนี้ แล้วก็ ตัดแต่งกิ่งให้เหลือต้นเดียวนะครับ เพราะอะไรมันแตกแขนงนะครับ ก็คือปลูกแล้วก็วัวควายนะครับ ก็มากินยอดด้วยมาช่วยกินยอดครับ เห็นไหมครับ ประโยชน์ได้ตั้งแต่เริ่มปลูกใหม่ๆครับวัวควายก็มากินยอดนะครับ แต่ต้นขี้เหล็กไม่ตายง่ายๆครับ ทนมากครับ ก็ยังแตกแขนงนะครับ ที่จะ รอดต่อไปนะครับนี่คือต้นขี้เหล็ก ก็น่าปลูกนะครับน่าปลูกอย่างยิ่งนะครับ นะถ้าปลูกสักสิบต้นยี่สิบต้นนะครับ ได้ถ่านได้ ใช้ประโยชน์ได้กิ่งก้านไปเป็นฟืนเป็นถ่าน ได้ทั้งปีนะครับไม่ต้องใช้แก๊สใช้อะไรนะครับ <laughs> ใช้แค่กิ่งขี้เหล็กครับ จากต้นขี้เหล็กนะครับ ก็สามารถ เป็นเชื้อเพลิงในการ ทำอาหารทำกับข้าวได้นะครับ นี่ครับประโยชน์ของต้นต้นขี้เหล็กนะครับ ปลูกไม่นานได้ใช้ประโยชน์นะครับ ครับผมนะครับ ก็สำหรับท่านที่สนใจอยากปลูกต้นไม้อยากได้ต้นไม้ที่โตเร็วก็แนะนำเลยครับต้นขี้เหล็กนะครับ ปลูกง่ายโตไว ได้ใช้ประโยชน์ ทันที นะครับ ใช้ประโยชน์ทันทีคือ ปล่อยออกซิเจนให้เราได้สูดดม นะครับ ให้เราได้ ความสดชื่นของอากาศบริสุทธิ์จากออกซิเจนต้นขี้เหล็กนะครับ สำหรับผู้ที่สนใจก็ ปลูกต้นไม้ก็ แนะนำเลยครับต้นขี้เหล็กเลยอันดับแรกนะครับ ปลูกเป็นริมรั้วเข้าไปนะครับ ปลูกเป็นริมรั้วไปเลยนะครับ นี่นะครับปลูกเป็นริมรั้วรอบ ที่นานะครับ รอบที่ดินของเรานะครับ ปลูกเข้าไปนะครับแต่ว่าที่จริงก็ควรเว้นระยะห่างจาก ที่ของคนอื่นประมาณ สามเมตรนะครับอันนี้ ห่างแค่เมตรครึ่งนะครับ เจ้าที่ข้างๆเขาก็บ่นอยู่ว่ามันไป ทำให้ต้นข้าวเขา นะบังแสงแดดนะครับบังแสงแดดกับต้นข้าวนะครับ ก็แนะนำให้ปลูกห่างๆนะครับนี่ผมก็ปลูก ระยะห่างในการปลูกต้นไม้ต้นขี้เหล็กก็นี่นะครับนี่ต้นขี้เหล็กกับต้นยางนาก็หนึ่งเมตรนะครับ อืม ขี้เหล็ก ยางนา ประดูเอ้ยไม่ใช่พยุงนะครับ นะครับสูงเข้าไป นะครับ ตัวนี้ก็ตรงตัวนี้ก็เริ่มคดเคี้ยวนิดหนึ่งครับ นี่ครับ ใครที่คิดอยากจะปลูกต้นไม้ก็แนะนำเลยครับต้นขี้เหล็กนะครับ สุดยอดนะครับ แห่งต้นไม้ที่โตเร็วทนแล้งนะครับ นะครับ นี่กิ่งก้านสะสางก็ ถ้าสิ่งสะสางกิ่งก้านของขี้เหล็กนะครับ ก็จะได้ ฟืนได้ถ่าน อย่างเยอะนะครับ อันนี้ก็ต้นขี้เหล็กอีกต้นหนึ่งนะครับที่ตัดไว้นะครับ นะ ตัดหมดแล้วนะครับแต่ก็ไม่ตายนะครับมีกิ่ง แตกกิ่งแตกยอดใหม่ๆเยอะมากนะครับนี่ครับต้นขี้เหล็ก โอเคครับ ก็สำหรับท่านที่สนใจในการปลูกต้นไม้ก็แนะนำเลยครับต้นขี้เหล็กนะครับ สำหรับวันนี้ก็ มีข้อเสนอที่ให้ท่านปลูกต้นไม้เพียงเท่านี้ อย่าลืมต้นขี้เหล็กนะครับ สวัสดีครับ